อ่าสวัสดีอีกครั้งนะครับสำหรับเว็บ Android Pi นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะมาพูดเกี่ยวกับ การรองรับ การเล่น สามจี สี่จี นะครับในเครื่องของอ่า Xiaomi mi สาม นะครับกับเครื่อง zte Nubia Z ห้า S นะครับสองตัวนี้ก็ใช้ ซี พี ยู อ่าเป็น Snapdragon แปดร้อย เหมือนกันนะครับ ทั้งสองเครื่องเลยนะครับ แต่ทีนี้ ซี พี ยู Snapdragon แปดร้อย เนี่ยมันจะมี Generation ของมันอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ อ่าดูที่ตรงนี้เลยนะครับ ก็ Snapdragon เนี่ยมันจะมีอยู่สี่ Series Model นะครับ มันจะ มี อ่าแต่ละโมเดลเนี่ยมันก็จะแยกเป็นตัวที่รองรับ จะมี driver ที่ทำออกมา support ตัวเล่น สามจี สี่จี อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัวที่รองรับ สี่จี นั่นก็คือ สี่ จี LTE นะครับ ก็คือ แปดเก้าเจ็ดสี่ นะครับ ตัวที่รองรับ สามจี เนี่ย สามจี เฉยๆเนี่ย ก็จะเป็น แปดสองเจ็ดสี่ นะครับ ส่วน ดับเบิลยู ซี ดี เอ็ม เอ บ้านเราไม่มีใช้แล้วนะครับ ก็คือ ต้องมันก็จะเป็น Generation แปดหก เจ็ดสี่ แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งนะครับ แปดศูนย์เจ็ดสี่ อันนี้ก็ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีผลิตตัว driver มารองรับนะครับ โมเด็มไม่มีนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ตอนแรกเนี่ยเช็คข่าวไปที่ เว็บไซต์นะครับของ Xiaomi เองนะครับ โปรโมทไว้ว่า เวอร์ชั่นที่ ปล่อยออกมาเนี่ยจะเป็น แปด เก้าเจ็ดสี่ นะครับที่รองรับ สี่ จี LTE ได้นะครับ แต่ว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ จะมีข่าวบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปใช้เป็น generation แปดสอง เปลี่ยนไปใช้ generation แปดสองเจ็ดสี่ นะครับ แปดสองเจ็ดสี่ นั้นเครื่องที่เราได้มามันอาจจะรองรับได้แค่ สามจี สี่จี ในอนาคตอาจจะใช้ไม่ได้ อันนี้จริงหรือเปล่านะครับ ก็ ผมจะให้ดูเครื่องที่ผมได้มานะครับ เริ่มจากเครื่อง Xiaomi ก่อนนะครับ นะก็ใช้แอป ซี พี ยู Identifier นะครับ เราจะเห็นว่า ซี พี ยู จะเป็น Snapdragon นะครับ แล้วก็ดูตรง device นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็น M เอ็ม เอส เอ็ม แปดเก้าเจ็ดสี่ นะครับ อ่า เดี๋ยวให้ดู นี่นะครับ แปดเก้าเจ็ดสี่ Snapdragon แปดร้อย เห็นไหมครับ ฉะนั้นถ้าเราดูจากอย่างเงี้ย แสดงว่า mi สาม เนี่ย ที่เราได้มาเนี่ยนะครับ ที่ผมได้มาเนี่ย ก็น่าจะเล่น สี่จี ได้นะครับ ในอนาคตนะครับ เพียงแต่ว่าประเทศไทยตอนนี้ สี่จี เราก็คงยังไม่ได้ใช้กันแพร่หลายนะครับ ก็อาจจะใช้ในอนาคตได้นะครับอ่ะอีกเครื่องนึง อีกเครื่องนึงก็คือ ZTE นะครับ zte Nubia Z ห้า S นะครับ ตัวนี้ ซี พี ยู เหมือนกันเลยนะครับ อ่า นี่นะครับ ใช้ ซี พี ยู Snapdragon นะครับ M S M แปดเก้าเจ็ดสี่ เหมือนกันนะครับ แปดเก้าเจ็ดสี่ เหมือนกัน ฉะนั้นก็น่าจะถ้าดูตามเนื้อผ้าอย่างนี้ก็น่าจะรองรับ สี่ จี ได้นะครับ นะฮะโอเคนะครับ วันนี้ก็ทิ้งท้ายไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ